เก้าอี้มันจะเป็นเหมือนหางเขาเรียกว่าอะไรอะเกือกม้าค่ะ
โค้งเออ
ก็นั่งอยู่ลูกร้อนเนี่ยแหละเอ๊ะใช่ปะวะ ผู้ชายใครไม่รู้เริ่มเป็นร้อนนะคือนั่งครูใหญ่ก็พูดอยู่ อะไรเงี้ยก็คือแบบคุยแล้วซีเรียสแล้วโบกับกรีนเห็นเลยแล้วก็นั่งหัวเราะกันนะคือแบบนั่งแบบคิกคิกคิกกันอยู่อะแต่แบบก็พยายามแบบไม่พูดอะไรก็ อดไม่ได้ไงแล้วก็มองไปก็คือนั่ง แล้ว พอแบบเริ่มหัวเราะแบบไม่ไหวแล้วครูปุ้มบอกว่าหัวเราะอะไรหัวเราะร้อนที่หลับใช่ไหมหรือใครนะคนเนี่ยที่หลับใช่ไหมแบบใช่ครูก็เห็นแล้วทุกคนก็แบบรีบปลุกแบบแต่มันตลกมากคือแบบครูเขาก็พูดอยู่นะแล้วมันก็นั่ง
เออ แล้วซีเรียสด้วยฮะ
ตลกอะ
เหมือนเด็กเนาะมันแบบ
นี่ก็ฮาเจ้าแท็บอ่ะเวลาออกรายการอะไรนะกล้องจะต้องจับแท็บเวลาเหวอทุกที เราไปออกรายการคืนนี้วันนั้น
คืนนี้วันนั้น
แล้วแบบว่าพี่ร้องเพลง3คนกับนัท กับตุ้ยไงกับพี่หนุ่มเล่นเปียโนอ่ะแล้วกล้องแพนแบบเด็กๆปุ๊บ แท็บเป็นอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย
เวอร์เวอร์เวอร์
เอออ้าปากอย่างเงี้ย
เวอร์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 
น่ารักมากอ่ะหน้า
แล้วเหมือนเคี้ยวน้ำลายอ่ะแต่ตลอดเวลา
แบบว่าอ้วนๆอ่ะ
อ่ะ